วันเวลามันผ่านไปเร็วที่น่าเสียใจน่าเสียดายก็คือมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าผ่านแล้วผ่านเลยแล้วเอาความแก่ให้เราเอาความพลัดพรากให้เราพาความตายใกล้เราเข้ามาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเราก็ยังเผลอเราก็ยังมัวประมาทเหมือนกับว่าเราจะไม่ตาย หรือบางคนก็เชื่อว่าตายแต่คิดว่าตายแล้วคงจบหรืออยังไงจึงมัวเพลิดเพลินมัวกินมัวเล่นมัวสนุกสนานแก่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงชิงดีชิงเด่นถ้ามันยังมีความรู้สึกอย่างนี้ก็น่าเสียดายชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนา ประโยชน์ที่ควรจะได้มันกับเสียไปอันนี้คงไม่ใช่คำพูดเล่นๆโยมลองนึกดูเถิดพิจารณาดูดีๆทำไมาเชื่อว่าญ,ญาติโยมทุกทุกท่านได้เขาวัดได้ทำบุญทั้งให้ทานทั้งรักษาศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรม จเจริญภาวนามาหลายคนก็ชั่วชีวิตแต่ดูเถอะแม้แต่ตั้งใจดีแล้วเป็น 20, 30, 40ี่ปีมาเราได้อะไรเป็นเครื่องประดับจิตประดับใจบ้างความสงบแห่งจิตเกิดขึ้นหรือ,อยัง